สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคเช้าประจำวันอังคารที่ 20 พฤษภาคม 2557 กับคุณปวีณาฟักทอง และดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการประกาศผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจซึ่งเป็นการประกาศกฎอัยการศึกตั้งแต่เวลาประมาณ 3 นาฬิกาที่ผ่านมา
ค่ะ
ถ้าเกิดสังเกตกันนะคะตามสื่ออะไรต่างๆจะบอกว่าตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆมีทหารเข้าไปในพื้นที่ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าการประกาศกฎอัยการศึกนั้นคุณผู้ชมทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทำหน้าที่ของตัวเองไปไม่ต้องตื่นตระหนกแต่จากนี้ไปค่ะทหารจะเข้ามาดูแลเรื่องของสถานการณ์เพราะระบุนะคะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ขณะนี้มีความรุนแรงความวุ่นวายเกิดขึ้นที่สำคัญเริ่มมีการใช้อาวุธในการดำเนินการเคลื่อนไหวต่างๆทางทหารเองกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่มีแนวโน้มที่อาจจะเข้าข่ายสู่การก่อจลาจลขึ้นมาจึงต้องประกาศกฎอัยการศึกมาดูรายละเอียดนะคะของเรื่องของการประกาศกฎอัยการศึกกันซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้ประกาศกฎอัยการศึกพร้อมยุบสอรสค่ะแล้วก็ดึงกำลังตำรวจทหารจัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อยต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้ออกแถลงการนะคะหรือว่าประกาศของกองทัพในการใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกและการจัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรส
ค่ะ
โดยประกาศดังกล่าวอาศัยอำนาจตรามาตรา 2 และมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 ให้จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรส โดยมีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือผอรส ส่วนสอรสให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้เวลา 3 นาฬิกาและให้กำลังของหน่วยงานต่างๆตามโครงการจัดของสอรสเว้นกำลังของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเคลื่อนย้ายกลับที่ตั้งเพื่อไปปฏิบัติภารกิจตามปกติของแต่ละหน่วย ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรทั้งตำรวจและทหารทั้ง 3 เหล่าทัพรวมถึงกระทรวงมหาดไทยและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องส่งมอบกำลังในอัตราให้ขึ้นควบคุมทางยุทธการแก่กอรส ทั้งหมดอีกด้วย จากนั้นค่ะได้มีประกาศฉบับที่ 3/2557 โดยระบุนะคะว่าตามสถานการณ์ที่มีกลุ่มการชุมนุมทางการเมืองหลายกลุ่มได้ทำการประชุมนุมประท้วงในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตปริมณฑลตลอดจนพื้นที่ต่างๆของประเทศและมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ความรุนแรงด้วยการใช้อาวุธสงครามต่อประชาชนและสถานที่สำคัญอย่างกว้างขวางเป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มจะก่อให้เกิดเหตุการณ์การจลาจลและความไม่สงบเรียบร้อยอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่อันกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็ว จึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 2 และมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก ประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันนี้เวลา 3 นาฬิกาเป็นต้นไป
กองทัพบกก็ระบุนะคะว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันนี้นะคะเมื่อเวลา 3 นาฬิกาที่ผ่านมาที่คุณปวีณาได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อมุ่งหวังให้รักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายจึงขอไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกด้วยยังสามารถประกอบกิจการต่างๆได้ตามปกติการประกาศกฎอัยการศึกก็ไม่ใช่การปฏิวัติ